เอาละครับ วันนี้เราจะมากระโดดเหยียบลูกโป่งดูซิว่าจะแตกหรือเปล่า ไป กระโดดเลย โอ้โห ไม่แตกสักลูกเลย อ่ะ ขออีกรอบหนึ่ง โอเค เราจะกระโดดจากที่สูง กระโดดได้เลย อุ๊ย แตกไปแล้วหนึ่ง เยี่ยม ขออีกรอบหนึ่ง อ้าว พร้อมกระโดดได้ เว้ย ลูกที่สอง ตูดแตกไหม
ตูดไม่แตก
ตูดไม่แตก อ้าว จัดกระโดดเหยียบให้หมดเลย เหยียบเลย ทำให้มันแตกทุกลูก เร็ว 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 เร็ว
คอยหน่อย
เร็ว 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 เร็ว
มากเลยอ่ะ
อ่ะ เหยียบ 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 นั่งทับเลย เอาให้แตกเร็ว เร็ว นั่งให้แตก นั่งให้แตก
ไม่อยากตื่นอ่ะ
อ่ะ กระโดด กระโดด หนึ่ง สอง สาม <laughs> ไม่แตก โอเค พอ